สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ 23 มีนาคม 2560 ราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 นะคะทำจุดสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์เลยนะคะที่ 1,251 ดอลลาร์ ได้รับปัจจัยหนุนจากเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่อ่อนค่าลง นะคะนักลงทุนไม่ค่อยมั่นใจในนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะซึ่งณตอนนี้นะคะก็มีการที่จะเตรียมที่จะยกเลิกกฎหมายโอบามาแคร์นะคะ ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ผู้นำฝ่ายพรรครีพับลิกันเนี่ยนะคะก็บอกว่าดูเหมือนว่าอาจจะรวบรวมไม่ได้เสียงข้างมากพอนะคะที่จะยกเลิกกฎหมายโอบามาแคร์ได้นะคะซึ่งก็จะมีกำหนดที่จะ โหวตนะคะในส่วนของร่างกฎหมายตรงนี้นะคะในวันนี้นะคะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา 1,247 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 2 ดอลลาร์นะคะ ส่วนคืนนี้นะคะประเด็นที่ต้องติดตามนะคะช่วงประมาณทุ่ม 45 นาทีนะคะก็จะมีการแถลงของประธานเฟดนะคะก็ คงจะต้องติดตามนะคะว่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยในครั้งต่อไปหรือเปล่านะคะรวมทั้งแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้ด้วยนะคะซึ่ง ทางเราก็คาดว่านะคะประธานเฟดก็คงจะมีการแถลงเนี่ยไม่แตกต่างจากแถลงการของเฟดนะคะภายหลังของการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะคะ 14-15 มีนาคมที่ผ่านมาเท่าไหร่นะคะนอกจากนี้เองก็จะมีการแถลงของประธานเฟดสาขามินิโอปาลิสด้วยนะคะก็ สัปดาห์นี้ก็จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านพอสมควรทีเดียวนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศของสหรัฐอเมริกาคืนนี้นะคะ2ตัวก็คือยอดขายบ้านใหม่แล้วก็จำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์นะคะยอดขายบ้านใหม่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะจาก 555,000 ยูนิตในเดือนมกราคมนะคะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 566,000 ยูนิตในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนจำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์นะคะตลาดประเมินว่าน่าจะลดลง 1,000 รายนะคะเป็น 240,000 รายก็ตัวเลขอันหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกมาค่อนข้างในโทนที่ค่อนข้างจะดี นะคะก็ระวังเหมือนกันว่าทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงบ้างนะคะถ้าดูทางเทคนิคอย่างเดียวนะแนวโน้มราคาทองคำยังเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up นะคะแนวต้านระยะสั้นจะอยู่ 1,250 ดอลลาร์แล้วก็ แนวต้านสำคัญนะคะจะอยู่ที่ 1,260 ดอลลาร์ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะคะของราคาทองคำที่เคยทำไว้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็เป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันที่ค่อนข้างจะมีสำคัญพอสมควรทีเดียวนะคะส่วนแนวรับ 1,235 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ 1,230 ดอลลาร์นะ กลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะปรับฐานลงมานะคะก็ยังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะจุดเข้าซื้อก็จะให้ไว้ประมาณ 1,235 ถึง 1,240 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,230 ดอลลาร์ค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เริ่มเห็นมีแรงเทขายออกมาแล้วนะคะ ก็ปรับตัวลงตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดนะคะก็ ส่วนหนึ่งก็คงปรับตัวลงตามตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานก็ปรับตัวลงกันทั่วหน้านะคะก็ความไม่แน่นอนของ นโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานนี้นะคะ แรงเทขายส่วนใหญ่เนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะขายสุทธิออกมา760ล้านบาทนะคะรายย่อยซื้อสุทธิ908ล้านบาทนะคะส่วน นักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิเข้ามาน้อยนะคะก็แค่51ล้านบาทนะคะ มาดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาดทีเฟกซ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศกลับมามียอดขายสุทธินะคะในเซ็ต51ฟิวเจอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณเยอะทีเดียว 9,320 สัญญา สัญญาเดือน H นะคะอ่อนตัวลงในการซื้อขายนะคะเมื่อวานนี้หลังจากที่ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเห็นปรับตัวขึ้นไปนะคะถึง 995 จุดนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็อาจจะ กังวลนะคะเกี่ยวกับนโยบายของสหรัฐอเมริกาที่อาจจะมีความไม่แน่นอนสูงนะคะ แต่เพราะว่าเม็ดเงินในช่วงนี้ก็ยังไหลกลับเข้าตลาดหุ้นเอเชียอยู่มันมองว่าการปรับตัวลงของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะมีกรอบที่จำกัดเหมือนกันนะคะคืนนี้ก็ติดตามการแถลงของประธานเฟดนะคะก็คิดว่าการแถลงเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้แตกต่างมากมายนะคะที่มีการแถลงเมื่อช่วง การประชุม 14-15 มีนาคมนะคะซึ่งมองว่าเฟดก็คงน่าจะปรับดอกเบี้ยในปีนี้ 3 ครั้งน่าจะพูดเหมือนเดิมนะคะส่วน การส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยในครั้งต่อไปอาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่ตลาดก็ประเมินว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนไปนะคะก็อาจจะไม่ได้มีผลมากมายนะคะ ส่วน ตลาดคงให้ความสนใจนะคะกับนโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะว่าก็จะดำเนินตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็จะดำเนินในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็มองว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นระยะนี้นะคะก็ตอบรับจากประเด็นปัจจัยบวกจากต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยลบจากต่างประเทศเป็นหลักเหมือนกันนะคะ แนวโน้มมีโอกาสแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแนวรับในการเข้า ซื้อเก็งกำไรนะคะ983 จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน980 จุดนะคะ จุดที่แนะนำให้เปิด short นะคะเปิดฝั่งขายเนี่ยให้ไว้ที่990ถึง995 จุดยังเป็นจุดที่ นะคะระวังว่าจะมีแรงเทขายกลับออกมาเพราะฉะนั้นใครซื้อไว้ก็อาจจะเป็นจุดที่ขายทำกำไรได้เหมือนกันนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ TPI Polene Future BEM Future นะคะก็ราคาหุ้น TPI Polene เนี่ยก็ แกว่งตัวกรอบแคบนะคะหลังจากที่ปรับตัวลงมามากในช่วงต้นสัปดาห์นะคะก็สังเกตว่าพยายามจะสร้างฐานที่ประมาณ2บาท54สตางค์ถึง2บาท56สตางค์ได้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นก็เลยบอกว่าแนะนำเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้2บาท48สตางค์ค่ะ สำหรับ BEM นะคะราคาหุ้นก็อ่อนตัวลงในการซื้อขายช่วงต้นสัปดาห์นะคะแนวรับ7บาท10สตางค์ถึง7บาท20สตางค์นะคะเป็นแนวรับที่เป็นมองว่าเป็นจุดดีดตัวกลับได้นะคะมันอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับตรงนี้แนะนำเปิดสาซื้อนะคะ BEM Future ได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้7บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ